เอ้า
เป็นควยอะไรสัตว์
เจ็ดแม่เจอบั๊กว่ะ เหี้ยเอ้ยไม่ไปรับปอนนี่เหรอ
กับสวัสดีนะครับ
บักพ่อ
หลอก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 
อ้าว ยังเหรอ
กูอยู่ข้างมาร์เก็ตมึงไม่เป็นควยอะไรสัตว์นะ
อันนี้ไม่เต็มอ่ะ
กูเปรี้ยวแล้วกูเปรี้ยวแล้วมากูเปรี้ยวแล้ว
ไม่เปิดอันตินะ
กูเปรี้ยวด้วยเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงพับจออยู่
เปรี้ยวเฉยไม่เปรี้ยวเฉย
เปรี้ยวแรง
แล้วครับ ครับพี่
อ้าว เข้าเกมมาเหี้ยหัวหลุดเลย
อ้าว ชิบหายแล้วเฮีย
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว
เหี้ยไม่สัตว์
กลิ่นแรงไว้หน่อย
ไม่เปรี้ยวอะไรเฮียขาวน้ำเลยสัตว์ อย่าเยอะเข้าใจป่ะไอ้สัตว์อย่าเยอะ
อ้าว ปอนนี่อยู่ไหนวะ
มึงอย่าเยอะกันจ้า
ลุยดิเอ้ยติดศพ
ศพมึงเยอะไงศพมึงเยอะนะ
ข้ามไปกลาง
เฮ้ยอย่าอย่า โอ้โหโทษโทษโทษ สัตว์เดี๋ยวกูเปรี้ยวมากูเปรี้ยวเจอกูกูแน่
แป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวเปิดภาพให้
เดี๋ยวกูเปรี้ยวแล้วมาสัตว์มากูเปรี้ยวแล้วมา
เปิด
กูเปรี้ยวแล้วมากูเปรี้ยวแล้วมาเหี้ยโอ้โหต้องโอ้โห
ทำไมมึงไม่อาบน้ำเหรอมึงเลยเปรี้ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยซักเกอร์เบอร์เกอร์โคตรจี๊ดเลย
ยังไม่โดด
โยเกอร์ทำไรโยเกอร์ทำไรไม่เปรี้ยวเว้ยไม่ใช่ปะ
เพลงละ
กูสดพอกูไม่ตั้งหรอก
สวัสดีทุกคนนะครับ
นี่ไงสด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าหีไอ้สัตว์เฟีย
ไปเราไปเล่นกันดีกว่า
พอ
แม่ง
เรื่องด่าการจงพอ
นะตอนนี้หนึ่งสามละ
โอ้โหเหี้ยกระสุนมาพร้อมกันสองสองดอกครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อย่า
โปเว้ยเบื่อโปอ่ะ
อย่าฆ่า ฆ่าอย่าฆ่าเลย
เล่นเล่นนี้มีแค่เปิดโป
อะไรอะปอนที่ตายเหรอ
เหลือแต่ไหนสัตว์เข้าหัวกูมา
ตายเฉย ไม่ตาย
ไม่โดน เออเออมึงเคลียร์
ยิงไม่โดนว่ะ
พี่เคลียร์เลยผมไปละ ให้เขาได้ซื้อน้ำปลาเดี๋ยวกูล็อกคอก่อน
กูเหี้ย
อ้าวเฮียไม่โดนหัวเหรอวะ
เอ้ยบอลบอลที่อ้อเฮ้ยโหล เฮ้ยบอลที่เข้า
เอ้า กำขอโทษเดี๋ยวโบกูดูบนขอโทษจริงๆ
อยากแม็กอยู่ หน้าอู่ มาดิเอามาดิปอนดี้อ่ะคน
กูดูบนอยู่
หนึ่งสองครับ
โอ้ไอสัตว์เอ้ยกระโดด
เขาเรียกเป็นทีม
ไม่โดนหัวอะไรเฮีย
มีพี่เคย
โอ๊ะ
ทีมไหม
ไอ้ปอนดี้เราเจอกัน
ทีมมากเพราะไอ้สัตว์ฮะ
เฮียกล่าวกล่าวเราพี่ปอนกระโดดไม่ไม่กระโดดเฉยเลย
เอาเรื่องเหรอ
พี่บอลก็ออกมาดิ
มันจะแอคกิ้งดูแต่
แอคค่ะเราจะ
เออเฮียอย่าแอค อยากแอคอาร์สมัครแอคจักรอะไรไปเฮียมึงอ่ะเฮ้ยเฮียใครยิงกู
เนี่ยไม่ยิงไม่โดน
ไม่เฮีย
ยิงไม่โดนจริงเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
ตายเหรอพี่วี
วันนี้ยิงไม่โดนเลยเว้ย
เออยิงไม่โดนยิงโดนพี่บอลคนเดียว
บอดบอด
โอ้โหเดโว
บอด นี่ เอดับเบิลยู
แอดอาร์สมาร์ทด็อก
บอดว่ะ
ก่อนที่ก่อน
มึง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 เมื่อกี้จะติดแฟลชไปไหนละสามลูกไอ้เหี้ย
เอาพี่ปาแฟดแล้วไม่ไม่รู้เนี่ย
อะไรสกอร์มันนำเฉยเลย
เหี้ย ไอ้วิวมึงทำครัวเหรอวะ
เออวิววิวเหี้ย
ผมวัดกับพี่ฟิวอยู่
ตัวกูที่หายวิวอะเอ้ยเลอะเทอะไอ้เหี้ย
อย่าห้าวใช่ป่ะวิว
กวัดพี่ฟิวเฉย
อย่าห้าวใช่ป่ะสัตว์
ชอบแอคเอะ วิวอะนะ
เออเหี้ยเลอะเทอะมึงอะคุย เด็กเหมือนแบบเด็กเพิ่งเกิดอะไรวะเหี้ย
ใครปาแฟดวะ
พี่บอล
เต็มหน้าเลยเฮีย
กูไม่โดน
พี่เป็นผมใช่ปะ
ซ่อมของแบบ
ที่หน้าหนี
โอ้โห
ก็แฟดจากเลยนะ
พี่ปอนอย่าไปเยอะที่รำคาญ
ลงมากันโนเวมกันโนเวมพวกทำ เหี้ยอะไรคุยอะไรเป็นคุยอะไรสัตว์
เฮ้ยไม่เอาดิ
ไม่ไม่
เอาตายเลย
มานี่
ตายอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยทำก็ผิดทาง
มีการนับด้วยนะไอ้สัตว์
เหี้ย
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยไหน พี่มึงทำควยบอกว่าเฮ้ย
อันนี้
อยู่ตาย เอ้าไม่ตาย
เดินข้างบนแล้วเนี่ย
อันนี้ อันนี้
แอคมาข้างหลังด้วย
ไอ้โหไอ้เชี่ยกูอะไรจะยิงไอ้บิวเลยเหี้ยกูอะไรจะลั่นกระสุนเลย
อันนี้
อย่าอย่าแอดอาร์ตสมาร์ทเรามากเลยนะ
ไอ้วิวมึงเคลียร์ได้สัตว์กูอยู่
โอ้โหไอ้นี่บังกูอีกเออ อะไรของมึงวะดูแพนด้ากระโดดเข้าเป็น
ฮะ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ย
ล้าน เป็นป่ะวันเนี้ยไอ้เหี้ย
จะจบแล้ว
เลยโอ้โห
กูยิงได้แค่มืดอะ
วิวมึงทำควยแล้วมั่งวะ
เออวิวเป็นควยอะไรสัตว์ทวิว
โอ้โหพี่ฟิวยิงทีหน้ามืดเลยนะปะ
อุ้ยเดี๋ยวสัตว์ตัวเองเฮียสัตว์ตัวเอง
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยว
เอ็ม หนึ่งก็ชัดๆ
เอาเฮียเอาเข้าติด
ไอ้เหี้ย
เออโดนหัวไม่ตายเลย
แอะ
ลงหมดละไอ้วิวทำคุยมันวะ
เบียร์มันอยู่ไหนวะวิว
นี่ไง มึงไอ้วิวคุย
สกอร์เรานำอยู่
แม่ง
วิวเป็นควยอะไรวิว
ใจเย็น ใจเย็นสกอร์เรานำอยู่
โอ้มืดเดี๋ยว
บอกแล้วไม่มีขีดก็มืดแล้ว
คือ อยู่ไหนวะเอ้า
อ๋อนี่เกิน
คือแบบได้ยินเสียงเมื่อกี้ เอ ดับเบิลยู อ่ะ เดี๋ยวกูโดนปอนนี่อีกไอ้สัตว์อะก่อนนะ
อย่าให้เจอนะไอ้นั่น
เหมียวง่าวเหมียวง่าว
อ๋อนี่
อย่าแอคกี้ในในมาร์เก็ตอะ
ไอ้เหี้ยวิวหายไปแล้วไอ้สัตว์
อยู่คือมันอยู่หน้ากูเนี่ยหาเหี้ยอะไร
แม่กู
หยิบมีดหาพ่อมึงไง
ดาวไปปั๊มระเบิด
จะควักมีดหาพ่อมึงอะ
ยิงหัวไม่โดนเว้ย ไอ้สัตว์ไอ้ลันช้าไปอีก
เดี๋ยวได้ดับดู
มาเอามาเอามาเอา
ไปเดี๋ยวมืด
เจ้ามาเอามา เอามาเอามา
เอา
อุ้ยบิวเว้ย
หนีมาหนีมาพอแล้วอย่าไปยืนสู้เฮ้ย
มึงมันให้ตัวเองเข้าวะให้บิว
ไม่ลั่นเลย
โอ้โหโง่จริงๆไอ้เหี้ยโง่กว่ามึงไม่มีอีกแล้ว
โง่กับมึงไม่มีอีกแล้ว
ไอ
โง่
สร้างห้องใหม่เลย
วิวใช่ปะ
ไม่มีอีกแล้ว
บอดี้
ไอวิวใช่ปะ โง่
พี่บอล
โง่
วิวไม่มีอีกแล้ว
สร้างห้องใหม่
กว่าวิวก็โอ้ก็โอ้โห
สร้างห้องแบบไม่ต้องล็อกพาร์ทก็ได้มั้งหรือว่ากลัวคนโดนมุมซ้าย
สร้างห้องใหม่เลยพี่ปอน ล็อกล็อกไปเถอะเออโกโดนมันนะไม่ชอบจริง
เขียน no M U M แล้วก็ S A I no มุมไซ
เป็นควยอะไร
แล้วคุย
สร้างห้องเลย
สัตว์ฮะ
เอออย่าแอคเข้าใจปะ
เราไปเล่นด้วย
ปอนจะซ้อมปะเนี่ย
ไม่
ขี้เกียจแล้วทีเราอะ
ไม่เว้ยพี่พักบ้างสมองอ่ะ
ตายหมดอ่ะเออ
อย่าอย่าเครียดมาก
ซ้อมมาเจ็ดชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ย
เออพี่
ไหนพี่ฟิว
ให้ซ้อมเหี้ยอะไร ฮะ
ไหนห้องอะไรพี่
รอรอรอ
เออกำลังสร้าง
ลีลาว่ะเฮ้ย
มันรอไม่เป็นไหนสัตว์เป็นควยอะไรอ่ะ
แอดอาร์สมาร์ทด็อก
นี่ นักเลงอย่างเงี้ยสองเกมว่ะ
ค่ะ
คิดว่าเจ๋งเหรอฮะไอ้ขี้
เดี๋ยวคิดว่าแตกข้างอ่ะ
เฮ้ย
เอาเรื่อง
อย่าอย่าอย่าคิ้วไทเทก็นะไม่ชอบ
เอาเรื่อง
เป็นไรบ่นอะไรมากป่ะยังเป็นเป็นโรคเหรอ
เออไม่เอ๊ะมันเหงาวะเนี่ยเดี๋ยวก็คุยทางนั้นไม่มีใครคุยกับมันอ่ะ
เหงา ไม่มีใครคุยด้วยเหงาเนี่ย
ไม่เข้าใจเหมือนกันวะเหี้ย
ห้องชื่อว่าควยวิว
แล้วแล้วใครอยู่ห้อง
part
คุยเฉย
ล่างพี่ซุกนิกอะไรอ่ะ
part เดิมนะ part เดิมนะพี่พี่อาร์มพี่อาร์ม
ซุกนิกบาร์บีบอง
พี่อาร์มพี่อาร์ม
ตักซิกนัท
เขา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 เข้ามาหาใครพี่
ซักนิด
เขาก็อยู่เขาอยู่ห้องล่างอยู่แล้วไง
พาร์ทเดิมนะ
พัดเออะ
เออ
part B เปล่า
ควยวิวพาร์ทเอ
part C หรือเปล่า
ควยคนในสตรีมมาอยากเจ็บครับ
เฮ้ยใจเย็นอยู่วะโหดเป็นลั่นนะ
แต่ว่าห้องคอยวิว
ซักซักไอ้เหี้ย ใครดูอยู่วะเนี่ย
สวัสดีครับ King of Sniper เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ไม่ไม่ เบียร์
มาดิ
เรียก
<laughs> เออไม่ใช่อะ
เข้ามาสิ
คิงเฟียเว้ย
ไอ้เจ๊ดิ
ชื่อนี้
แต่แต่มันเป็นประเด็นเดียวไอ้เหี้ยห้องห้องไหนพี่
เดี๋ยวมีประเด็นเลยเถอะ
ห้องไหนนะล็อกอะ
ห้องยังสร้างไม่เสร็จเลย
เอาไปแชร์สิล่ะเอาไปแชร์สิล่ะ
อ้าว
stream อ่ะ
เออต้องแชร์ลงกลุ่ม
ไม่มีกล้องนะ
โอ้โห
พี่ฟิวเปิดกล้องพี่
เปิดกล้องเลย
ไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
เจอสไนอะไรเนี่ย
อืม
ไม่มีกล้อง
แล้ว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 ติดตามติดอ่างตามพี่บอลทำไมวะเนี่ย
ไอ้สัตว์
แล้วแต่เลย พูดไปพูดมาแม่งเริ่มติด
สักทีสิล่ะ
ขัด พี่บอลเสร็จยังไง พี่บอลทำไมไม่ช้าจังวะ
ไม่รู้อ่ะกูกู กูพับ
เออ
มึงจะพิมพ์
จอแชร์
เดี๋ยวกู
อะไรเนี่ย
ตีอยู่
ขอแพ้จากฮอนทีมโง่ๆทีมนี้ก่อนเดี๋ยวกู
พับจอมันช้า
ใกล้ละ
ไปเล่นด้วย
เอาเหรอไม่รู้
นี่
ไปแล้ว
ห้องหลุดแล้วบ้างเนี่ย
สวัสดีหกคนครับ
รอรอ ยังยังยังรอ
อ๋อกูเจอห้องกูเจอห้องละโวยวิว พี่จะด่ามันนะมันไม่มี
เฮ้ย
มันมันสะเทือน
อีอยู่ไง
พันคอพี่เบียร์ตาย
พรุ่งนี้แข่งแล้วเหรอ
เออ
เออกูเจอดีเทส
เจอโฮส
กูแพ้แพ้ก็ไม่เครียดชนะก็ไม่เครียด
เฮ้ย
เจอโลจิ
เพราะยังไง
มึงเจอดีเทสเหรอเฟีย
เทคโค้ดครับผมครับผม
เจอโฮส
สู้ๆเพื่อน
สู้จริง
กูเจอโฮส
โอ้ไม่แพ้ก็หลงมันชนะหลงมัน
แล้วมึงเป็นควยอะไรกันมึงเป็นควย
เอออย่าแอค
เออไปเลย
มึงเป็นควยเออเวอร์มึง
เออโคตรโหดเลยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห skill ยังไม่มาเลยแข็งอยู่เว้ย
เป็นควยอะไร มึงเป็นควยอะไร
ไอ้ซาระมา
พี่มิก
พวกมึงเปิดทิ้งค้างไว้ก็ได้ stream กูอะ
โอเคดีนะกูฆ่าได้พันสี่
พี่มิกพี่มิก
มึงควยอะไรแต่คนเปย์สองพันสิบเจ็ดคือใคร
พาร์ทเลยวะ
เอ
อ๋อ
เอาเดิม
ใหญ่
เอาปอนไม่เนี่ยไม่ไม่ไม่เนี่ยสองครึ่งแล้วนะ
บีหรือเปล่าไอวิว
เดี๋ยว จะจะพึ่งมาที่คนนั่นยังมาไม่ครบรอครบ
ไอวิวพา
หมอ หมอ
ก็นี่ไงโค้ก
พาบีหรือเปล่า
ฮะ
ไปเถอะ
อย่าเอ่ยที่เขาพาดบีกัน
ใช่เหรอกูจำกูไม่รู้กูกด
พี่อะไรพาร์ทเอใหญ่โอ้ พามั่วชิบหายเลยพี่กันกู
ใครวะ เฮ้ยนี่มันกันกันโนเวมรอรอแปดทีมวาง
แล้วเป็นคุยอะไรอ่ะสัส
แปดทีมวางนี่หว่า
เออกันตรงเวลาแบบที่วางอะไรเหี้ย
โอ้ ไม่ได้เล่นเลย
ไปสำรองเหรอ
เดี๋ยวไปเจอกัน
น้อยใจ
ฮะ
น้อยใจเฉย
ออฟไลน์ออฟไลน์
ไอการมึงมึงไปไปสำรองเหรอ
คือว่ากูใส่พาร์ทผิดมาหลายรอบแล้วเนี่ย
อืมกูไม่ได้เล่น
ใช่เหรอเขาไม่มึงเล่นเลยนะ
นานแล้วน่ะ ฮะ
การแห่งจอร์จแปดทีมวาง
เขาไม่มึงเล่นเลยเหรอ
แม่กูเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเลย
อ๋อเฮียกูเจอเกย์ไอ้พาร์ทกันแล้ว
กูเข้าไม่เข้าไม่ได้พาร์ทอะไรเนี่ย
พาร์ทเอเอใหญ่เอเล็กเอเล็กเอเล็ก
มึงก็กำลังใส่เอเล็กอยู่เลย
เอเล็กกูก็เข้าไม่ได้
อะดี
เปลี่ยนภาษา
กดเลย
แล้วก่อนดิรีบไหม
เจ็บแล้ว
เออรีบหรอ
เอาสไลด์มาเอาสไลด์มาพี่
ไอสองร้อยไง
โอ้โห
หนึ่งสองร้อย
แต่เก็บเสียงแล้วไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเชื่อนมมันใหญ่อย่างไรสัตว์ save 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 รูปนึง
ชื่ออะไรนะชื่อห้องอะไรนะ
save ไปชักว่าวไอ้เหี้ย
ควยวิวพี่
รูปใครวะ
โอ้
ควยวิวแล้วก็แฮชแท็กไม่มี
เพื่อนกูในเฟซนมมันใหญ่เลยเดี๋ยวกูเอารูปขึ้นนี่ให้ดู
รหัส
เอาเลย
เอเอเล็กพี่
กูเอารูปขึ้นอวตารเป็นเทียให้ดู
ไอวิวบอกเมื่อยมืออีกแล้ว
แม่ง
เฮ้ยพอดีเป๊ะไอสัตว์เกือบไม่ทัน
หน้ามัธยมนมมหาลัยเนี่ยเหี้ย
ไอวิวบอกเมื่อยมือไม่ให้นะต้องต้องต้องเน็บต้องเน็บแย่
เฟซอะไรอะเฟซอะไร เอาเอาชื่อเฟซมาดีกว่า
ไซส์อะไร
ไม่ให้กูไม่ให้
เอ๊ะเอามาส่องก่อนแล้ว
ใครโป๊กวะ
ครับอะไร
กูงกกูงก
พี่แม็กพี่แม็กมีมี
What?
โบ
User in your channel timed out.
เฮ้ยพี่ปอน
รับอะไรครับบี
ใครโป๊กวะ
มีโบข้างบน
ครับซี
เดี๋ยวพี่ปอนเอามา
แป๊บแป๊บแป๊บ
ว่าประมาณนี้น่าจะคับดีเลยเฮีย
บอลเฟซไม่ได้ปอนเลยดิ
โอ้โหมาเอามาเอามา
โอ้ยครับโอ้ครับใจ
หรือ หรือเออเฮียเขาบอกเข้าใจ
พวกตัวหลังเนี่ยมา
ไอ้สัส
User was moved to your channel.
ปอนเอา ปอนเอาเฟซมาสิล่ะ
นี่นี่ไอ้มึงมันไม่ใช่คนเก่าด้วยไอ้
ไอ้เหี้ยมันฆ่าไปสิบตัวกูเพิ่งไปฆ่าตัวเพิ่งเพิ่งไปฆ่ามันตัวหนึ่งไงมึงดูมันได้ช็อตแล้วอะ
ตอนนี้คนเก่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนรูปใหม่ให้ดู เปลี่ยนรูปที่กูเพิ่ง save มาให้ดู
TNP เพื่อนมึง
มึงจะล้วงมึงต้องล้วง
นี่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 
นี่
พวกมันเหี้ยเนี่ย
คนรัก
รูปนี้
บูทแบกกับ
กันไม่น่าจะ
รูปนี้
แข้งเนี่ย
ทำได้ลงโอ้
ไปดูใหม่ไปดูใหม่
จิบจอยสมาชิกว่ะ
ไหนเอามาเอามา
ดูดิไปดูรูปในอวตารเสร็จจุด
โอ้โห ไม่เอาเฟซมา
ไอ้ยา
ไม่ให้
ไม่ไหวแล้วเร็ว
ไม่ไหวเลย
มันด่วนพี่ปอน
ใครบ้างเนี่ยแพนต้อมใครบ้างนะเนี่ยไอสัตว์กันเลิฟเฟีย
ว่า เอาตอนไหน
เร็วเร็ว
วิวมุด
ไม่ได้ไปแม่บอกแม่เอาไปให้เองไม่ใช่เหรอ
กันเลิฟเฟีย
กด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 
ผมมึงเปิดเผยครับ
ก็เอาไปให้เอง
กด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 
พอดีผมกับเฟี
วิวกดดิ
มายัง
ยเราก็
ก็ได้เอาตังค์ไป
วิวกดแล้วไอ้การกด
คบ คบคบดูใจมานานแล้วเนาะเฟียเนาะ
เปียกด กกดกกด
อืม
เราก็คบดูใจกันมาเนาะ
ทำไม
อยากอยากยิงให้อยากยิงให้วิวไงไม่ใช่เหรอ
กดเลยครับ
เออคือไม่ชอบหน้าวิวอ่ะ
คนเดียวเลยอะมาร์กไว้เลยอะ
เอออย่าแอคอย่าอย่าแอคเข้าใจปะ
เออเฮียอย่าแอค
เจียวไม่มีเลยอย่าแอค
เป็นควยเลยเป็นควย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้เล่น
ใครใส่กอดดำมาเนี่ยเว้ย
นานแล้วนะ
เจียวก็ไม่มีอย่าแอค
ไปอะ เฟี้ยวสุดอะ
ตายแล้ว
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา
มะพร้าวเผาอ่ะ
เฮ้ยคิวได้สัตว์ทีมเราต้องด้วย
โอ้โห
นี่อ่ะ
ยิงไม่ได้
อย่าบังสิล่ะของหนักกำลังยิง
โอ้ย เพื่อน เว้ย
มันบังกันเอง
ไอ้เหี้ย
โห
อะ
ยิงเลยโอ้ย
จะตายแล้ว เดินเดินมาให้ตายโลกกลาง
อะไรเป็นเลย อะไรเป็นเลยกูวะ
เป็นได้ไงเหี้ยของใหญ่
ตายไปเฮียสัตว์
สวนเลยสู้เลย
วันนี้กูต้องเล่นปืนที่แปลกใหม่ของเขาเพื่อนเนี่ย
มาเด้อ มาเลยจะคุย ไม่ค้างเลยครับ
เอาไม่มุมซ้ายนี่หว่าลืมขอโทษ sorry bro
กูคลั่งกูคลั่ง กูคลั่ง
เอาอยู่นี่ไง
ยังไม่รู้รุ่นเลยเหี้ย
เฮียเราโดนเละเลยเว้ยเฮีย
เคยเสร็จก่อนแล้วปะ
ทำไมอ่ะทำไม
แล้วเป็นคุยอะไรไอ้สัตว์
ขอโทษครับ
เออแล้วไงแล้วไงแล้วไง
ขอโทษได้ไหม ผมขอโทษได้ไหม
แล้วไงแล้วไง
เฮียคือแบบเพื่อนเราเนี่ยแบบตายกันรัวๆตายตายกันไม่ได้เปียนี่ไม่มีสักตัว
รอแป๊บนึงไปซ้อนอยู่อ่ะมี skill ป่ะ
กูว่าฆ่าได้ก่อนตายเปียห่า
เปียไม่ตายเปียไม่ฆ่าใครเลย
งั้นไปคุยอะไรเปีย
กัน กันและเฟีย
อ้าวเฮียไปให้น้องมันทำไมอ่ะ
เอ้าไอ้ยิงโดนหัวน่ะ ไอ้เฮ้ยบักอย่างเงี้ย
ยิงช้ากว่า
เปียเปียรู้ไปสัตว์
เอาเอายิงเปียเอายิงเปียตายเฉยเลย
เออ ปีไม่ตาย
นึกว่าไม่ตาย
เฮ้ยกูยิงยืนเฉยๆกูยิงไม่ตายเลยเชี่ยอะไรเนี่ยฮัลโหล
กลับบ้านแล้วกูอะ
เฮ้ยเออตายแล้วเหี้ย
อ้าวกูตาย
นักวิ่งไม่โดดวะ
What What the duck
เนี่ยจะตาย
ยิงไม่โดนเลย เอ็ม หนึ่ง
เกี่ยวที่อะไรกับเป็ดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแล้วเป็นคนกับเป็ดไอ้สัตว์
What the duck เฉย What the duck เฉย
อ้าวควายยืน
เฮ้ย
ยืน
อ้าว
ยืนเล็งตั้งนานไอ้เหี้ยไม่ยิงกู
ไอวิว
ใช้แล้วได้ปะเนี่ย
กูก็ดูจออื่นอยู่เหี้ย
โอ้
วิวอยากแอคเข้าใจปะ
เออไอ้สัตว์จะแอคแค่ไอ้สัตว์
อาร์สมาร์ทด็อก
เป็นกูเลยไอ้สัตว์เป็นกูเลย
พ่อ
มามามาอ๋อบวก
เนี่ยวิว
โอ้เอาปั๊มยาเลยเฮ้ย
ร้องไห้เลย
ไม่ใช่เฟียหรอกสัตว์
เออปีนกันใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่แต่ร้องไห้
เออเครียดว่ะ
นะจ๊ะตามนั้นแหละจ๊ะ
เลงกูอีกอะ
มันอยู่ไม่ครบอ่ะเปิดได้เปิดก่อน
ร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ้โหมุมซ้าย
สมาร์ท
เอาว่ามาดิตัวตีฟรีอ่ะ
เฉยมุมซ้ายเฉย
ไม่มุมซ้ายเหี้ย
ไม่ซีเรียสค่ะบอก
เจียวไม่มีเป็น
แต่ละ
ข้อความได้เนาะ
ทะลึ่งอีก
อะ
อืมแข้งนี่กูล้วงได้กูคอมโบเดียว
อย่ารีวิว ไอ้
เอออย่า
นี่แล้วก็
เพีย
อย่าดีกว่า
มึงตี
เขา
วิว
แป๊บ
วีเอส
เข้าใจ
กันนะนะ
ก็ตายแล้ว
ก็คือ
อะไรของ
อย่า
ว่า
พี่พี่มี
ดีกว่าวิว
ถ้าอย่างเงี้ยทักเฟซผมมาดีกว่านะ
เขาบอกสไนเว้ยไม่ได้ไม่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 แบบ
เออเดี๋ยวจะหาเดี๋ยว
อย่ามาทำสันดานมา
มา
มึงจะเป็นควย
รอบกัน
เนี่ยเห็นไหม
แล้วมึงควย
นะ
คือ
มึงควย
ถ้าเป็น
เวีย
แล้ววิว
ลูกผู้ชายก็
ระยะนี้ยิงไม่เป็น
ระวังวอล์กไว้
ทักเฟซผมมาเลย
ไม่ไหวแล้วบอลเตะเหรอเอาไปเนี่ย
เฟ
เป็น
เฮ้ยข้าง
ซผมก็อยู่
ควยแล้ววิว
เฮ้ย
ด้านล่างเนาะ
เป็นควยแล้ว
ข้างบอสฮัลโหล
อะ
โอ้ยวิวโคตรแอคเลย
เป็นควยแล้ววิว
เออทักเฟซมาครับ
มันจะบินอยู่ข้างป่าตลอดเว้ย
เป็นควยอะไรกันไอ้เหี้ยมึงจะมาสามเลยเหรอมึงใจเย็นดิ
วอล์กไปนู่นบินไปนู่นแล้วเอาดิล็อกสวย
อุ้ยตาย
โอ้อันตีแล้วเก็บไว้เอาแข้งดีกว่าอันตีอะเชื่อผม
เดี๋ยวแข็งอะไรก่อน
โอ้หมด คลองแครงคลองแครง
ถ้าถ้าเห็นตัวไหนจับได้แล้วคิดว่าเอาได้ชัวร์อย่าอันตีนะแพนด้าเก็บไว้เอา
อย่าวิ่งอย่าวิ่งบอกให้อย่าวิ่ง
โอ้ไม่ให้กูวิ่งเลยไง
ตัวอื่นได้
บอกแล้วอย่าแอค
นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หวยกันไอไอไอกันมุมซ้าย
โหปอนนี่
มุมซ้ายเฉยเลย
โอ้กับมุมซ้ายโว้ยกัน
ผมจุดเกิดมุมซ้ายอะไรอ่ะ
แย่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 
เฮ้ยยิงทะลุโล
นี่ปลดโนคนหนึ่งนะ
เป็นเป็นควยเลยวิวฮะ มึง
กันมุมซ้ายอ่ะกัน
มึงเปรี้ยวเหรอฮะมึงเปรี้ยวเหรอ
มุมซ้ายแล้วอยู่
หยิบตัว
ผมมีหกร้อยได้เสกแล้ว
กระโดดยิงพี่อย่างเงี้ย
อะไรตรงไหนมันก็โดดยิงตรงไหนวะ
เดี๋ยวแข้งนี่ตายสบายแน่คอยดู
เอ้า
อยู่ตรงบังเกอร์ไม่เหรอ
กูตกใจปอนไม่ยิงเนี่ย
ไอ้เหี้ย เอ้าตั้งโลก
ไม่ตายเหรอ
เฮ้ยไม่ตายเต็มหัวอ๋อนี่มุมบัก
โดดยิงโดดยิงก็โดดยิงอ่ะ มุมบ็อกเกอร์
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอา
คนที่เขา
บ็อกเกอร์
จริงๆ
ต้องการ
ยามืดมืดมืด
โดนหัวเลย
เฮ้ยเฟียเฟียมันจะระเบิดมาเฟียเฟียระเบิดเฟีย
กูมืดแล้ว
เดี๋ยวมามามาดูจุดมาจุดไว้ แล้วก็เซตระเบิด เซตระเบิดนั่นแหละรวม
วันนี้ผมไม่เซ็ตนะเซ็ตไปเลย
ที่ลูกเบิ้ล
เออ
ระเบิดผมไม่เซ็ต
ไอ้บอลแม่งรัดช็อตที่แม่งยิงอุ้ย
ผม
ไอ้
เน้น
เหี้ย
เหี้ย
สเกล
ล้มล้มเลย
คัมแบ็กหน่อย
ล้มแล้ว เดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
ใครอ่อนสุดในทีมวะ TNP
กูเนี่ยเฮียได้เอ็มหนึ่งไง แมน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 
เฮ้ยเหี้ยอะ
โชว์กากให้โลกรู้ไอ้สัตว์
มันอยู่ไหนวะสัตว์
หน้าทิม
เฮ้ย ไอ้กันมันอยู่
เอาแข้งดิ
บนบ้านบน
ไหนวะ
แข้งเอ้ยใจเย็นเอาดิเอาเรวานอดีกว่าถ้าเอา
บ้านบนบ้านบนไปแล้ว
เฮ้ยสวัสดิ์ยามเบิ้ลสองทีไม่ตายเหรอวะ
เอาดิล็อกเรวานอเอาตาย
ไอ้สัตว์
ตายหมดนะงั้นนะ
อะไรปั๊มยา
ไอ้กันหลังมาร์เก็ต
เออ
อืม
เอาเฮียแล้วบนบ้านใครวะ แล้วคนตาฝาดวะ
ไงวิว
กว่าจะตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทีนพี
ถอยมาอย่าตายนะถอยมา
ทีพีอยู่หน้า
แข้งมาแล้วน่ะ
ไอ้กันหลังมาร์เก็ต
ทำไม
เดี๋ยวก็ตายหมดเนี่ยไล่ฆ่าแล้วเนี่ย
เย้
ถอยได้ถอยมาวิ่งมา
นี่ไม่โดนเหรอ What the fuck
ทีพีวัดเดอะฟักอยู่ไหน
เว้ยเอาแบบพี่กูสัตว์พ่อ
บอกสวยขึ้นมาแพนด้าบิง
เออคุยอะไรสัตว์ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีดิ เดี๋ยวเข้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยโดนโดนเวท
ไอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ยแข็ง
ทำไมสัตว์
อ้าว
โดนไม่
อะไรไม่ตายแต่หัวเลย
ทำไมทำไมทำไม
อะไรของพี่ฟิวเนี่ย
ของกูมีของดีป้องกันตัวอยู่ไอ้สัตว์ไม่รู้เหรอ
เออ วันนี้ตาย
โหตายมันดับเบิลอย่าเลยตายนะ
ตัวตกเหรอ
วันนี้แม่
มืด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 ไอ้สัตว์
อะไร พี่ฟิวเมื่อกี้ผมว่าผมยิงแล้วขอโดนหัวเลยไม่ตาย
เอาไอ้กันดิ
สายแล้ว อีหัวร้อนเลยหัวร้อน
ซ้ายขวาซ้าย
แล้วเป็นคุยอะไรสัตว์
เลนมี
ซ้ายขวาซ้าย
ไม่อยากรู้
มาชาร์จกูสิ
ผมไม่มีดอกไม่มีดอกไม้อะไร
มีเก้าสิบไหมมีเก้าสิบไหม
เว้ยใครข้างอะไรหรอ
มีเก้าสิบเฉย
นี่ก็สิบเฉย
ไม่ตาย โดนตัวใช่ไหม
วัน
วิก
เจ็บ
นี้พีเก้าสิบกำลังขึ้นขึ้นไอ้เหี้ย
โขบมาหน่อย
เอ้าไอ้เหี้ย
ได้คำคำนะครับ
ที่โดนหัวแล้ววิ่งต่อ
ไอ้เชี่ยมาโดน
ใครจะด่าก็
โอ้มึงก็ไปให้มันไล่ฆ่าเนาะเดี๋ยวมันก็เลทหมดไอ้เหี้ยนี่ของมันขนาดของยังไม่ค่อยมาเนี่ยยังไล่ฆ่ามึงเลย
ช่างเขา ไม่ซีเรียสนะครับ
ปอนดีชลบุรี
ไป ลุยกันต่อ
มันนะขอปรับเมาส์ก่อน
เอ๊ะ
เมาส์เป็นอะไร
ฮัลโหล
โอ้โหทีละคนเลยเพื่อน
เลย
มาดิโบมาดิ
อ่า
ก็ตกใจบอลนี่เดี๋ยวนะดักเตะยอดหน้ากันนะเดี๋ยวก่อนนะ
คุยเป็นคุยอะไร
พี่อยู่เฉยๆที่ตกวันอะไร
โอ้ยเจ็บกูเจ็บ โอ้ยโอ้ย
มึงไม่มากูอะมากูมันตายแล้วเนี่ย
รอบหน้าสงสัยต้องเล่นสไนเร็วๆแล้วไอ้เหี้ย
ซึ่ง
ไอ้เหี้ยสวัสดีเจ็ดคนครับ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมากูบอกมาเอามึงเดินกลับบ้านทำไมวะ
น้องวิวเป็นไงบ้าง
พี่มีเอากูเฉย
นั่นเดโบ
วันนี้นะครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนเฉยเลย
อ่ะใคร
เออ
วี เอส เอา วี เอส ยิงวัวเมื่อกี้นะ
น่าจะ
ปวดแน่นอน
อย่าแอคดิไม่รู้
stream แป๊บเดียวเนาะ ก็ฝาก
ตายทีสองสามที
ทีเอสสามนะครับ ที เอส สาม Indy
นั่นไง
สปอนเซอร์หลัก
โอ้โหสองตัวเบิ้ล
เดี๋ยว
ไอ้เชี่ยมันเห็นกูไอ้เชี่ยกลายเป็นหน้าหี
ที่ มี ที เอสใช้กันทุกวันนี้
ไอ้ชาย เอ้า ไอ้ไอ้กันไหนอะ
เอออครับ
อยู่ในใจ
ไอ้ไก่อยู่โลไอ้
พอ ที เอส สาม อินดี้ครับ
โอ้
ลิงก์อยู่ด้านล่าง
ไอ้หน้าหีไม่เห็นกู
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ กูกำลังโปรโมท
เฮ้ยเอาพี่การนี้
ทีเอส อยู่ยิงกูทำไม
อ๋อ
ไอ้เชี่ยอื้อหืออื้อหือ
พี่การแม่งไหวเดี๋ยวลาพี่มา
ของกันหน่อย
ค่อยๆลอย
ได้นะกันได้นะ
ขายของกันหน่อยขายของกันหน่อย
เจอดิสัตว์เอ้ย เดี๋ยวมีผีอ้าว
โอ้โห
เออ
โอ้โห
ขายของกันครับหน่อย
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยวิวแม่งไม่ด่าเลย
กูตกใจปอนนี่ไม่ตกใจใครเลย เนี่ยคือแบบมาหลังกูแล้วก็ยิงกูอะ
กระตุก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 
เปียเห็นป่ะ
ไม่โดนหัววะ
ทีที
อะ
อย่าแอคเข้าใจ
ไว้
โอเค
ป่ะอย่าแอค
อย่าแอคอย่าแอค
เออเอาคนนิดนึง
ขอพูดนิดนึง
รถบ้านรถบ้านรถบ้านที
แหมไม่ลงมาสักที
โอ้ยวิว เล่นแบบนี้ใช่ไหม
ยิงไม่โดนจริงๆนะว่า เอ็ม หนึ่ง
พวกมันย้อยวะ
ต้องเล่น เอ ดับเบิลยู วะเหี้ย
โทษทีผมใส่ใจไม่ได้ใส่ของ
ยิง ยิงกูดาวยังไหนสัตว์
วิววิววิว
อุ้ย ผมไม่ไป
เอ้าไอ้เหี้ย
ไปกล้ามขึ้น
มาไว้แล้วกันนะมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูยิงอีกคน
ลุมครับ
หลุดหลุดที่เลยเฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย
มาเอาแคมป์มาเอาแคมป์
แต่เลยวิว
ขนมทำอะไรกันมานะเอ้ย ทำอะไรกันยังเหรอ
ไอ้เหี้ยคือ
เนี่ยโดนเลยเปิดโดนเลยกลางถนนเนี่ย
คือคือสองคนเขาวัดกันอยู่ไว้แต่ไอ้กันไม่มันมันจะติดใจเว้ยกัน
กลับเลยกลับเลยไม่ได้แล้วนะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
เดี๋ยวเตอร์อาร์แม่งโคตรนี้เลยเฮียโคตรเปาะเลย
เนี่ยโดนละ นี่นี่เนี่ยนี่แหละกูโดนตายไม่ตายรอด ใครใครก็รู้จัก
สาวมือกักๆมาเล่นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นี่
พี่ฟิวยิงใครพี่ฟิว ยิงใครพี่
ยิงไอ้กัน
ยิงลม
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนบ้างวะ
เอาเอาเอากูยิงโดนหัวมึงเหรอ พี่โดนตัว
ตายหมดเลยเพื่อนกู
เฮ้ยนี่มันเอ็ม หนึ่งฮัลโหล ทำไม เอ็ม หนึ่งเล็งๆมามาเลย
ข้างไหนวะ
อยู่รถโรงพยาบาล
เอ็ม หนึ่งนี่ เอ็ม หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเสียแม่ง มุมซ้ายป่ะนี่
เออทำไมเอ็ม หนึ่งเรียงมาเลย
ไม่ซ้ายอยู่จริงๆมัน
ในซ้ายมุมเปิด
หมดก็สดชื่น
เปิดประตูแล้วผมจะแยกยิงที่
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้เฮ้ยไม่ทะลุรู
ยิงแล้วกล้ามขึ้นพ่อตาย
ปืนมันหนักก็อย่างเงี้ยแหละ
กูก็กลัวตกกลัวตกกลัวตกโอ๊ยโอ๊ย
ปืนมันหนัก
เดี๋ยวค้างค้างค้าง
และเวลาห่างไกลเราของเราก็จางหาย
จักตะแล้มันเสียดีขาซ้ายเลย
กลัวตกได้เดี๋ยวนะ
ไอ้เชี่ยเฟียวไอ้เชี่ยเฟียแม่งมุมซ้ายวะ
ไม่บ้า
ทำไมกูเห็นแค่ข้างใน
โอ้ย
โอ้มันหนีกู ปลดนูเลยเดี๋ยวกูเทคให้ปลดนู
อะไร
จบแล้วงั้นอ่ะ
นี่พอดีเหรอพอดีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันโดดมาแทงเหรอพี่ตายเหรอ
ยังไม่ตายเอ้า
กูเกือบตาย
ผมหนี
เอ้า
พี่ก็เฉยๆอะไรวะ
มาดิวิ่งมาตรงๆวิ่งมาตรง
จีเอสโอ
ๆไอ้ยังวิ่งวิ่งไม่โดนว่ะ
เออจีโฮสอะพี่หมิว
วิวเอาตายวิว
หมุนหมุนหมุน มันอ้อมมันอ้อมไกลตัวหนึ่งเอ้ยหลังกูเข้าดีกว่าอ๋อ
ไปนานแล้วมันไปนานแล้ววิว
อ้าตายเลยไม่ได้ยินเป็นปืนเลย
เอาหน่อย
จักแล้วก็เปียวอ่ะ
เอาแข็งไหมมันมีนัวต้องการคนปลด
เฮ้ยพี่เราเรานำเมย์แล้วเอ้ยเราทีมี
ได้โหไม่ได้เลยกลับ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 
ลูกมันย้อยเยอะเว้ยไอ้เหี้ย กะใหม่หมดเลย
ไอ้เย้ย
ย้อยเยอะกว่า เอ ดับเบิลยู อีกเนี่ย
เพื่ออะไร
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยคือแบบคนที่นั่งรอมันก็แตกแล้วยิง
มันแหลกมันแหลกเมื่อกี้มันแหลกไอ้เบโต
อุ้ยอ้าว
อ้าวยิงที่โดนเฟียวเลย
เหี้ยไปไหนไม่รู้เลย
เล็งไม่ฟิวยิงเอ้ยเล็งไม่ฟิวโดน
อ๋อเหนือเป้าหน่อยนึง
ไอ้การตายเฮ้ย
ตายแล้ว ทำไมไอ้เหี้ยเปียทำเหี้ยอะไรวะฮัลโหลเฮ้ยไอ้เหี้ยเปียว่ะไอ้สัตว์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 วิวทำอะไรไอ้เหี้ยไม่ยิงเลย
ติดโซ่
หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ
อ้าว
มึงแม่งไม่ช่วยเพื่อนเลยสัตว์ตาย
อย่าดีกว่าวิวสไตล์เวียงไม่เจ๋งไม่เจ๋ง
อย่าดีกว่าโวก
อย่าดีกว่าวิว
ไอสัตว์วิวนี่มึงแจกเขา
อย่าดีกว่าก็อย่าดีกว่า
ยี่ยี่ยี่สิบก่อน
เอาแข็งปลดนูแข็งปลดนูแข็ง
มาฟักก็อย่าดีกว่า
คนไหนวะ
มันเลยนะ
โอ้โหลุมสาม
มันเลยนะ
สามไปแล้วสามหนึ่งนะ
สามลุมพี่เลยแม่งเข้าหน้าสอง ขางหนึ่งไอวิวเลยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ตรงไหนพี่
ใจพี่
ใช่
เอ้ยกูไม่ออกไปใกล้ๆหรอกไอ้สัตว์ล็อกบ้านสปริงตัวนึง
ก็คือรั้วรั้วตัวทีตัวหนึ่ง
ดันมาสิล่ะ ดันมาคิกโขบคิกโขบอะคิกโขบอะวิวคิกโขบ คิกโขบกูอะ
โอ้มึงไม่ยิงไอ้กอให้ตายเลยที่ไหน
โอ้อะไรของพี่วะพี่
ว่า
เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้
ตอนนี้อยู่เฉยทำไมวะเฮ้ย
เฮ้ยมันเอ้ยเอ้ย
โขบคิกโขบ
มันนำ เจอใครไม่เจอเจอพี่เสียบ้า
เจ็บ
ไอ้เหี้ยพ่อ
แล้วก่อนนะพี่นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนจะได้
มาเคลียร์คลิปแพนด้าเอาดู
เอาเอากูกูงงใครยิงกูแล้วเนี่ยไอ้สัส
อันนี้ไม่มีเอ้าเอ้าไอ้เหี้ย
กูหันพี่ขาหันมาเลื่อนเลื่อนละครึ่งตัวไอ้เหี้ย
จะ ยิงจะยิงโคตรหน่อยโคตรหน่อยจะยิง
ไม่หันหันมาเลื่อนละครึ่งตัว
เออเออ
เหี้ยไอ้เหี้ยวิวไอ้สัตว์
ไม่ตายวะ เชี่ยก้าวขึ้นเฉยเลย
กระโดด
ปอนไม่เลย
ตาหน้าเล่นวีเอส เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกดเขียวไม่ทัน
เดี๋ยวว่าปอนนี่แตก
เฮ้ยเฮ้ยวิวสู้สู้สองตัวสองพี่
สาม พี่พี่เลยนะพี่ อ้าวไม่ได้แล้วพี่ก็หมด แดก
จะยิงกูไอ้สัตว์ รู้ว่ากูยังยิงไม่โดนยิงกู
โดนนั้น
เย้ อย่าดีกว่า
เอ้ย
มันเลย
อย่าเสมอ
เย้
ตายวะ
อะไรวะมันชนะเลย
เดี๋ยวใครตาย
เหี้ยปอน
พี่บอลโดนผมยิงตาย
เลยโห
ปอนแม่งเว้ย
อย่าดีกว่าพี่
อย่าดีกว่าพี่ปอน
เล่นนั่งเล่นมุมเหรอไม่ได้
อย่าเดี๋ยวพี่ปอนจริงพี่ อย่าเลย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก้าสองเก้าสิบเก็บแล้ว
มากันแล้วเนี่ย
อะไร
แม็กกับโปยแม็กกับมาแล้วเนี่ย
เล่นเลยเขียนเล่นแล้ว ตาเดียวพอไปได้ นานๆมัน
พี่มีนามาแล้ว
อย่าอย่าดีกว่ากันอย่าดีกว่ากัน
เอามาเอามาเพีย
โอ้ยสัตว์กูนอนไปถึงห้าดี
เอามีนามา
เออมาคุยกัน
เอาไงจะได้ปิด stream
ปิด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 เลยไปเลย
นี่นะ มานะ
คุยกันก่อน
ของเราก็จะ
ไปหาเล่น
ไปเป็นแบบคนคน
คุยนะ
คุยแล้ว
เวย TNP เหี้ย
อะไรอีดอก
เออเอา เอาแล้วไง
เออเอาดิเอาดิ
คุยไอ้ต้นมัน
อยาก
ไอ้
ทำไง
โดนควยกูยัดอีกเหรอ
พวกนี้ชนะให้ได้นะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวพยาไปเฮีย
พวกนี้ชนะให้ได้นะเว้ย
ไส้เดินดินอะไม่พูดไม่เอา
ใครมึงเชียร์มึงเชียร์พวกกูมึงเชียร์โฮสอ่ะ
เฮ้ย
เชียร์พี่
เออ
อ๋อ
ให้แบบนี้ไอ้น้องเอ๋ย
ผมไม่อยากตกรอบชิบหายเนี่ย
ไส้เดือนอะ
ทำไมนะ
ผมไม่ค่อยอยากตกรอบแต่เนี่ย
ไม่อยากตกรอบหรืออยาก
อยากตกรอบ
ตกทำที่อะไรอ่ะ
นะครับ ตอนนี้
เหงา
ก็
เหงาเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวเราไปซ้อมแผนต่อนะครับ
เหงาใจ
ไปอัพไลน์ดิไป ไปเป็นเพื่อนพวกพี่
ไม่ไปออฟไลน์อยากไปออนไลน์มากกว่า
ก็ เดี๋ยวผม
เอเอ
ไอ้เหี้ยออนไลน์
ไปออฟไลน์เจออะไรเยอะเดี๋ยวเจอพี่
มา stream ใหม่นะพรุ่งนี้
เออ
ปอน
ทำไมวะ
ก่อนไป
เกลียดทำเกลียดทำพี่ปอนคิ้วแตกอีก
เฮ้ย
สงสาร
แข่งนะ
รอบนั้นเจอที่ทำเป็นสงสารเลย
เอเอรหัสเอมา
เจอคิ้วแตกนี่ทำไมมึงเอาฟันเฉาะใช่ไหม
สับศอกเลย
ก็ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนเนาะขอไปซ้อมแผนกันนะ
เฮ้ยมาเอเอรหัสเอมา